มาจ้าทุกคน วันนี้กะนีพามากินยำหอยนางรมนะคะ นี่หอยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ได้มาตลาดริมสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย นี่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืม มากินกับผัก ตัวใหญ่ นี่นะคะ อืม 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 ช่ำๆ อืม อร่อยมากค่ะ ไปตามกันได้นะ ตลาดริมสวนหนองจอกค่ะ กระปุกละสามสิบห้าบาทสามกระปุกร้อยนะคะ แซ่บหลายเด้อ